Can we be friends?
สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับเบลอีกแล้วนะคะ ในช่องเบลล่าชาแนล สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เบลก็อยู่กันที่เมืองกาญจนบุรี อยู่ที่บ้านอาที่เดิมนะคะ ที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะทุกคน อยู่ในป่าในเขาแท้แดง วันนี้ก็เป็นวันรวมญาตินะคะ เป็นวันรวมญาติของเบลเนาะก็มาเที่ยวกันที่เมืองกาญนะทุกคน ก็จะมีปาร์ตี้นิดหน่อยนะคะ วันหยุดไปเที่ยวไหนกันคะ อย่าลืมไปเที่ยวนะคะ ไปพักผ่อนเนาะ เออ มีใครบ้างมาดูกันเลยค่ะ อันนี้ใครคะ อันนี้สามีค่ะ <laughs> อันนี้น้องสาวค่ะ หน้าเหมือนกันไหมคะ หน้าเหมือนกันค่ะหน้าสด <laughs> อันนี้พี่เก๋ค่ะ แน่ๆอย่าลืม เออ ลืมลืมไม่ได้ไม่ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเบลด้วยนะทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลเนาะ นี่แน่ ไปกันเลยจ้า กระดิ่งก็อยู่ตรงนั้นนะคะ ติ๊งตริงติ๊งตริง อันนี้ป้าปูค่ะป้าปูป้าปูค่ะ อันนี้ป้าปอนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยมารยาทเรียบร้อย ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะฮันแน่ฮันแน่เฮ้ย นี่มันใคร กองห้วยไร่นี่หว่าอุ้ยดารา บ้าจะบ้า กองห้วยไร่เขาก็อยู่น้องไข่เจียวสิ เออ อันนี้เราอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้อยู่แคมป์คนงานนะคะทุกคน <laughs> เซลเซล เซลนะคะ นี่ค่ะทุกคนจะพาชมบรรยากาศนะคะ อยู่เมืองกาญนะคะ อันนี้เห็นอย่างนี้คือขึ้นอำเภอเมืองนะคะ ทุกคน อำเภอเมืองนะคะ แต่ว่า อยู่คือธงทำเลบ้านหนูเลยไหม นี่ค่ะ แต่บรรยากาศดีนะคะ ไม่ต้องกลัวโควิดนะคะ ทุกคน เพราะว่าเบลอยู่กลางป่าค่ะ <laughs> อันนี้เด็กๆนะคะ อันไหนน้องไปอยู่ไหนคะ ไหนน้องไปสวัสดีค่ะก่อนเร็ว ไปไป ท่านแน่เด็กๆวิ่งเล่น อาปังอังเปาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน ไม่เอาเลย นี่ค่ะ พามาชมบรรยากาศค่ะ ไล่หมาหรือไล่หรือไล่ใคร อันนี้สมุนเรานะคะ สมุนเราเยอะมาก
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ไว้ครับ
น้องไว้เหรอครับ อันนี้ใช่ไหมที่ชอบขึ้นรถไปด้วยเนี่ย
ชอบขึ้นรถไปด้วยอันนี้พี่นม
เออ อันนี้พี่นมค่ะ
พี่นมสุดหล่อ
อันนี้เราเราเข้ากล้องไหมเราหล่อนะ แต่ว่าสายตาเราไม่เป็นมิตรเลยนะทุกคน มันจ้องจะเล่นงานอย่างเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะ มันไปแล้วค่ะทุกคน มันไปแล้ว มันไปแล้ว
ตามไล่ไปแล้ว ไอ้ว่ามันนำไปก่อนแหละแล้วเดี๋ยว
แท้เด อุ้ยอากาศดีแล้วค่ะแต่ว่าเมื่อตอนกลางวันน่ะร้อนมากทุกคน
เปาเปาเปาแหลมเปาแหลม
นี่เดี๋ยวเบลพามาดูค่ะ อันนี้แวะมาทักทายตอนเย็นนะคะคิดถึงคิดถึงพี่ๆทุกคนเลยแล้วเบลก็ต้องขอบคุณนะคะคนที่กดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกับเบลนะคะอย่าลืมมาให้กำลังใจเบลบ่อยๆนะได้อ่านคอมเมนต์แล้วโอ๊ยปลื้มมากเป็นปลื้มตื่นเช้ามาต้องอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักเบลนานๆนะเบลฝากดันช่องของเบลให้ถึง หนึ่งพัน subscribe เร็วๆนะคะ สัญญาว่าสัญญาว่าจะทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูตอนนี้พยายามศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหน นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้มีเมนูอะไรบ้างมาดูกัน ลาบเท้า ป้าไปไหน ป้าไปไหน ป้าเขาเลิกงานแล้ววันนี้วันหยุด <laughs> นี่ค่ะมีไส้ย่างค่ะทุกคนค่ะอันนี้นะคะ รถก็จะไม่มีที่จอดค่ะทุกคนไม่ใช่พูด ไปเข้าค่ายลูกเสือเตายังดีกว่านี้เลยนะคะ <laughs> อันนี้ดูเหล็กย่างค่ะขอสปอนเซอร์ด้วยค่ะ <laughs> หลังคาบ้านไม่มีไม่เป็นไรนะคะแต่เหล็กย่างนี่ เราชนะก็ใช้ได้นะป๊าป้าปูเราชนะน่ะ <laughs> อ๋อสแกนใบหน้าไม่ผ่านแกเกิน <laughs> นี่ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะบ้านอา ช่วงนี้ก็จะมาเมืองกาญบ่อยๆทีๆเลยเนาะเออ นะคะก็พามาชมมาทักทายเนาะ เดี๋ยวเบลไปทำอาหารให้ดูนะคะว่ามีอะไรกินบ้างนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ Let's go